สวัสดีครับ อยู่กับผม L KunG นะครับ ในเกม Dead by Daylight นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาชี้แจงว่า <laughs> จริงๆแล้วผมทำคลิปไว้แล้วเอ่อตอนเซิร์ฟ test นะครับ ได้ทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็มีคลิปดองอีกประมาณ สี่ถึงห้าคลิปโดยประมาณนะครับ ซึ่งเอ่อตอนที่ผมกำลังตัดคลิปอยู่นะครับ คอมมัน พังนะครับ ก็เอ่อเป็น พังในทางด้านของ เอส เอส ดี นะครับ แล้วก็ได้เอาไปซ่อม แล้วก็แต่ว่า อืมไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลเก่ามาใช้ได้นะครับ เราก็ต้องลง Windows ใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องเป็นคลิปใหม่ตัดใหม่หมดเลยนะครับ แล้วคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้ดูตอนนี้ครับเป็นคลิป ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ที่ผมได้ทำการไลฟ์ใหม่ตอนที่เวกหน้าได้เข้าแล้วนะครับ อ่าฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับที่จะมาชี้แจงอธิบาย แล้วก็จะไม่มี intro ตอนจบแล้วนะครับ อาจจะไปหาก่อนเพราะว่าผมจำเพลงที่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ ไปรับชมกันในเกมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ โอเค ก็ไปดูกันในเกมครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะใช้เป็น perk ของตัวเบกหน้าเหมือนเดิมครับ เอ่อ achievement ของเบกหน้านะครับ ก็ ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ไป let's go เดินไวมาก ตี้จีนนี่แม่ง
I have prepared.
มีไฟฉายแน่นอน
Enough games.
แล้วกูเจอแล้วไง โอ้ เอา add-on อะไรก็ได้ออกมาไวๆได้ปะ ถ้าไม่ถึงกูทำ quest นะพูดนี่รอบที่สองแล้ว
Your days are numbered.
อืม มึงพับคูเหรอ พับใส่กูเหรอ พับใส่กูกูก็ซดซะ เดินไวมาก ตี้จีนนี่แม่ง
I have prepared.
มีไฟฉายแน่นอน
Enough games.
แล้วกูเจอแล้วไง โอ้กูเอา add-on อะไรก็ได้ออกมาไวๆได้ปะ ถ้าไม่ถึงกูทำ quest นะพูดนี่รอบที่สองแล้ว
Your days are numbered.
อืม มึงพับคูเหรอ พับใส่กูเหรอ พับใส่กูกูก็ซดซะ
I will not be denied.
ใครโดดเรียกวะ ข้างหลัง ไม่มีเฉย มึงจะทำไอ้นั่นใช่ไหม มึงจะทำโดดตู้แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมพูดอ้าว
You have little time left.
เดินติดเฉยกูจะรูด อ้าวมึงไปสุดท้ายเหรอ แหมแล้วก็ไม่บอก
You. I'll make this quick.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตาบอดบอดข้างนึง ทำไมเวกหน้าตาบอดข้างนึงวะ บั๊กเหรอ ตามันหายไปข้างหนึ่งใช่ตามันหายไปข้างหนึ่ง เฮ้ยรีบเกิน
It'll be over soon.
เอาละเหลือสองตัวที่ไม่เคยโดนแขวนเลย
Prepare yourself.
ใช้ไม่ได้กับกูหรอก เอากูเจอมึงอีกตัวแล้วไง เรียบร้อยสวยงาม พี่จะคานี่ผมไปไหนครับผมทำ quest เสร็จแล้วครับ วางเลยกู ต้องมานั่งสู้บอทอีกแล้วเนี่ย มีทางหลังใช่ไหม ทางหลังปะไม่มี แล้วมึงก็จะหลุดใช่ไหม เฮ้ยไม่หลุดหรอเฮ้ยคาได้เลยว่ะไปลุย
I see your secrets.
น่ะตามันหายไปข้างหนึ่ง นิ้วเบี้ยวด้วยบั๊กเหรอ น่าจะบั๊กเหรอ ปลดล็อกแล้วโอ้ย เล่นเป็นชั่วโมง ปลดล็อกสักที โอ้แทบตาย กว่าจะผ่าน โอเคผมต้องไล่ละ ผมต้องไล่แล้วครับทุกคน